เราช่วย
PLAN B สวัสดีครับ พวกเรา PLAN B ครับ
สวัสดีครับผมชื่อบิ๊กครับผมเป็น leader และแรปครับ
สวัสดีครับผมชื่อฮาวเป็น vocal ของ PLAN B ครับผมเป็นคนจริงยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ลอยจากวง PLAN B ครับ เป็น main vocal ครับ สมาชิกประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ เจมส์จากวง PLAN B ครับผม เป็น main rapper ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อฮันครับผมเป็นคนเกาหลีครับ main vocal main dancer
ฮันพุกสกิ
สวัสดีครับผมชื่อฮันครับผมเป็นคนเกาหลีครับผมเป็น main dancer main vocal ครับ
งานวันนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
오늘 소감이 어땠는지 행사에 대해서.
오늘 정말 많이 긴장이 됐는데 이렇게 여러분들 앞에서 보여드리게 돼가지고 정말 기분이 너무 좋고 꿈만 같습니다. 지금 오래 준비한 만큼 여러분들 팬들 앞에서 이렇게 보여드릴 수 있게 돼가지고 정말 기쁘고 행복하고 정말 꿈꿔왔던 데뷔여가지고 정말 지금 정말 행복합니다.
จริงๆเตรียมมานานแล้ว วันนี้เจอกันทุกคนรู้สึกดีใจมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังฝันอยู่เพราะว่าอยากจะเดบิวต์มันความฝันของเราอยู่แล้ว ก็วันนี้ได้สำเร็จความฝันเรียบร้อยแล้วนะคะ
对，然后其实今天表现怎么样，其实这个应该交给所有今天在现场朋友们的表演的朋友们去决定。我觉得我们 PLAN B 只要在台上表现得非常尽兴、非常爽，就已经很 OK。
ถ้าถามว่าการแสดงวันนี้เป็นไงบ้างเนี่ยอาจจะต้องถามแฟนที่อยู่ตรงนี้ว่ารู้สึกยังไงกับพวกเรา แต่สำหรับพวกเราเองเนี่ยวันนี้เราทำได้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันนี่คือแบบดีที่สุดแล้วค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นระยะเวลาที่สั้นมากๆครับสำหรับการเตรียมตัว ก่อนหน้านี้ครับพวกเราเตรียมตัวมานานมาก แต่ว่าใน showcase คือพวกเราแบบทำทุกอย่างผ่านมันไปไวมาก แล้วก็แบบ เพิ่งรู้สึกว่าแบบมันผ่านไปแล้วหรออย่างเงี้ยครับก็คือจริงๆแล้วคือพวกเราก็ อยากทำ หลาย ๆ อย่างให้แฟนคลับได้เห็นมากกว่านี้ครับ ซึ่งแต่จริงๆแล้วมันเป็นอัลบั้มแรกของพวกเราครับพวกเราก็ อยากจะ ฝากให้ทุกคนช่วยติดตามพวกเราครับ แล้วก็วันนี้มีความสุขมากๆครับ
จริงๆ วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่ผมคงมีแต่คำว่าขอบคุณครับ เพราะว่า อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆสื่อนักข่าวทุกคนที่ให้ความสนใจพวกเราแล้วทำให้งานนี้มันแบบดูน่าสนใจมากขึ้นครับผม แล้วก็ขอบคุณ member ครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าผมเต็มอิ่มกับโชว์มากๆเลยครับ
오늘 첫 번째 쇼케이스 1%를 여기서 하게 돼서 너무 기분이 너무 좋고요. 이렇게 직접적으로 팬들과 이렇게 가까이서 소통하고 길게 이렇게 오래 있었던 적은 처음인지라 너무 많이 떨렸지만 정말 많이 재밌었던 것 같습니다.
คือเป็น showcase ครั้งแรกก็คือเป็น1%ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเจอเป็นแฟนคลับหลายๆคนก็อยากจะฝากติดตามด้วย
อัลบั้มนี้แบบเตรียมตัวนานไหมคะ
แล้ว
ว่า การเตรียมตัว
앨범 준비하는 시간이 많이 걸리셨나요?
อัลบั้มนี้พวกเราก็ใช้เวลาเตรียมตัวประมาณจริงๆ 1 ปีเศษแล้วครับ เพราะว่าพวกเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่พวกเราแบบว่าเริ่ม train กันอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ได้เพลงนี้มาโปรเจกต์นี้มาใช่ไหมครับ ก็ต้องศึกษา เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเพลงแต่ละเพลงครับ ซึ่งเพลงอัลบั้มของพวกเราเนี่ยมันไม่มีเพลงไหนที่เหมือนกันเลยครับ แต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับผมเราพยายามกันอย่างมากทำการบ้านกันทุกวันนะครับ เพื่อที่จะทำออกมาได้ดีที่สุดครับผมก็จะออกเป็นอัลบั้มนี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างคือ อย่างที่รู้ครับคือเรามีเพื่อนจากที่ประเทศจีนแล้วก็ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ใช้เวลาตรงนี้ครับเรียนภาษาไทยครับแล้วก็ฝึกร้องต้องใช้เวลานานมากครับแบบแล้วก็เพื่อนๆตั้งใจมากๆครับแล้วก็
ใช่
คืออัลบั้มนี้มันก็เรียกว่าเป็นอัลบั้มที่ เรียกว่าท้าทายของพวกเราอย่างหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่า
มีหลายภาษา
ใช่ครับหลายภาษาหลายสไตล์ครับแล้วก็ การเต้นอีกการร้องอีกแล้วก็เรื่องวัฒนธรรมอาหารการกินอีกทุกอย่างคือเริ่มนับจาก1 1%ในอัลบั้มของเราเลยครับ
ใช่ครับ
ปรับตัวอะไรยังไงกันคะ
연습할 때 뭐 서로 어떤 것들을 좀 개선하거나 보완하는 점들이 있었는지 연습할 때.
아, 연습할 때는 저희가 일단 가장 뭐 곤란하다고 하면은 언어라고 생각을 해요. 근데 저희가 막상 이렇게 연습을 할 때 너무 힘들 거라고 예상을 했지만 뭐 힘들다기보다 재밌었던 경험이 되게 많았던 것 같아서 멤버분들하고 그렇게 연습을 하고 있습니다.
คือถ้าบอกว่าเป็นปรับตัวอาจจะเป็นภาษานะคะเพราะว่าเป็นแต่ละคนก็เป็นใช้ภาษาไม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นบอกว่าเป็นอุปสรรคไหมก็ไม่เพราะว่ายังไงก็เป็นอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันก็เลยสนุกสนานด้วยกันแล้วก็ทำงานได้ดีด้วยนะคะ 한국 멤버들한테 질문 드리고 싶은데 이제 K-팝이랑 T-pop이랑 다른 점도 있을 수 있으니까 혹시 뭐 다른 점 있다고 하게 되면 그 점에 대해서 한 말씀 부탁드릴게요.
ผมคิดว่าตอนนี้ T-pop กำลังเติบโตครับ 일단 T-pop이 일단 전 세계적으로 되게 유명해질 거라고 확신을 너무 저희는 너무 하고 있고요. 일단은 태국 분들이 음악을 사랑하시는 열정이 너무 남다르다고 생각해서 저희도 이 T-pop에 먼저 인정받고 더 나아가서 전 세계적으로 유명해지는 그룹이 되고 싶습니다.
คือจริงๆ T-pop ก็กำลังจะเติบโตอยู่นะคะ คือเป็น T-pop ก็ไม่แพ้ K-pop อยู่แล้ว ก็คือว่าคนไทยก็ชอบเพลงมากๆอยู่แล้ว ก็คือว่ายังไงก็จะหลายคนติดตามเรื่อง T-pop บ้างแล้ว ก็คือว่าไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยนะคะ หลายๆประเทศก็คือน่าจะดังด้วย
对，我觉得其实现在，当然在大家眼下是觉得 K-pop 比较流行，是一个主流。但是我觉得我们聚在一起，我们有三个国家的人，我们有坤金、坤高丽、坤泰，所以说我希望把我们三个国家的文化融入在一起，然后把 K-pop，当然我们在一起也是因为我们喜欢 K-pop 的文化，我们也希望结合我们三个国家的文化，把 K-pop 给发扬光大，然后让更多的人喜欢上 K-pop。
แม้ว่าตอนนี้หลายท่านอาจจะรู้สึกว่า K-pop เนี่ยมันอยู่ใน mainstream แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นทีมที่มีกัน3สัญชาติเลยมีทั้งจีนทั้งไทยทั้งเกาหลีซึ่งเราก็อยากจะรวมแบบวัฒนธรรมของแต่ละที่เนี่ยมารวมกันแล้วความชอบของเราอย่างที่เหมือนกันเลยคือเรารักใน T-pop เหมือนกันเราก็อยากจะเอาทั้งวัฒนธรรมของ T-pop แล้วก็วัฒนธรรมของสามประเทศเนี่ยได้มารวมกันแล้วทำให้มันกลายเป็นแบบการพัฒนาการของวงการที่ดีค่ะ
น้องคนไทยบ้างว่าจริงๆคิดว่าการที่เราเป็นลูกผสมอะสัญชาติอะไรเงี้ยมันจะรันวงการในไทยยังไงบ้าง
태국 질문은
มันของไทย
조금만
ก็ ข้อได้เปรียบของเรานะครับก็คือ เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ดีกว่าครับคือ แต่ละประเทศนะครับก็จะมีการทำงานที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็วัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเราเลยเลือกจุดนี้ครับมาเป็นจุดแข็งของ Plan B ครับ มีทั้งเกาหลีไทยจีนครับแล้วก็ อีกอย่างคือเรารัก T-pop ครับแล้วอันดับหนึ่งคือเราเริ่มต้นที่ T-pop และอันดับสองคือเรานำวิธีการทำงานวัฒนธรรมของแต่ละประเทศครับมารวมกันแล้วก็มาจูนให้มันเกิดเรียกว่า Plan B คือจริงๆ Plan B มันเปรียบเสมือนกับ ศิลปะมากกว่าครับคือเราสามารถเป็นทั้งเส้นตรงเส้นโค้งแล้วก็เส้นหยักได้ครับตรงนี้ครับเราสามารถนำเส้นต่างๆนะครับมาพัฒนาเป็นผลงานเพลงต่างๆได้ครับ
ผมขอต่อยอดจากของรอยนิดนึงนะครับ ก็พูดถึงเสน่ห์ของพวกเรานะครับผมก็คือเรามีสัญชาติที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่พวกเรามี
คุณพ่อครับ
แต่พวกเรามีใจรักใน T-pop เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ทุกคนมี attitude เดียวกันเลยว่า หวังจะทำให้ T-pop เนี่ยก้าวสู่ระดับสากลครับผม ตรงนี้คือเสน่ห์ของพวกเราตรงที่เรามีความคิดเหมือนกันมี
ครับ
attitude ที่ใกล้ที่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมมันจะส่งคิดว่ามันจะส่งให้เราไปถึงจุดที่เราต้องการได้ครับ
이제 전국 그 뭐라 해야 되지? 모든 나라의 시장으로 본다고 하게 되면은 혹시 이제 어떤 게 전망을 보는지 한 나라만 보는 게 여러 나라를 보는 거잖아요. 그래서 여러 나라의 그런 시장 전망?
어 일단 태국으로 시작해서 태국 모든 지역과 그리고 또 이제 저희 나라가 속해 있는 이제 한국, 중국 포함해서 전 세계적으로도 이제 아시아나 이제 유럽이나 이제 그 많은 시장으로 이제 많이 진출하고 싶습니다.
คือแน่นอนตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเป็นที่เมืองไทยก่อนแล้วก็คือเป็นวงของเราก็คือเป็นสามชาติก็คือเกาหลีจีนก็ขยายไปด้วยแต่ว่าของเราไม่ใช่อินแค่นี้เราจะขยายไปทั่วโลกถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะดังทั่วโลกด้วยนะคะ
啊，我觉得其实现在我们有泰国、中国、韩国三个国家，其实我们现在还是仅限于在亚洲的范围内。然后我们的目标就是很统一，我们要冲出亚洲，走向国际，成为一个 international 的男团。
ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าทีมเราจะมีแบบสามชาติสามสัญชาติแล้วหลักๆเนี่ยตอนนี้อาจจะอยู่ที่แค่ในเอเชียแต่ในอนาคตเนี่ยเรามีเป้าหมายร่วมกันเลยว่าเราจะต้องไปถึงระดับ international ไปถึงระดับทั่วโลกให้ได้ครับ
혹시 한 노래에 그 언어가 되어 있는 믹스되어 있는 그런 노래도 만들 계획이 있으신가요?
아, 한 세 개의 언어가 하나로 돼 있네.
한국의 세 개의 언어가 들어갈 수 있는 노래.
아, 아직 정확한 계획은 없지만 앞으로 그 좋은 기회가 생긴다면 저희도 꼭 그렇게 한번
네,
노래를 불러보고 싶어요.
도전하고 싶습니다.
네,
คือ
재밌을 것 같습니다.
ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีวางแผนที่จะเป็นเพลงเดียวแล้วก็สามภาษาแต่ว่าน่าสนใจเหมือนกันเราจะกำลังคิดมาเป็นคอนเซ็ปต์ไปเรื่อยๆก็อนาคตน่าจะมีโอกาสก็ได้ก็คือเราคอยอยู่เหมือนกันและน่าจะสนุกอยู่เหมือนกันค่ะ
좋아요. 네.
대표님한테 여쭤봐야 된다고 하네요. 그 아까 방금 질문했던 게 한국에 혹시 제 언어를 할 수 있는 노래가 있을 수 있는지 여쭤보셨어요. 그래서
잘 안 들려가지고.
한국에 한국어, 중국어, 태국어 다 포함되어 있는 노래를 만드실 계획 있으신지?
세 나라 곡을 섞어서 만들 건지.
곡 하나인데 언어가 세 개 걸 거예요. 그럴 계획 있으신지?
아, 그것도 지금 준비는 하고 있어요. 네, 새 언어를 지금 합쳐서 한국어로 노래를 부르는 것 또한 지금 노래를 준비하고 있어요.
จริงๆแล้วก็คือเตรียมอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเป็นหนึ่งเพลงแล้วก็มีสามภาษา ก็อาจจะอนาคตมีโอกาสด้วยนะคะ 네, 이제 대표님께 질문드리고 싶은 거는 어떻게 태국을 정하셨는지, 태국으로 이제 시작을 하게끔 되셨는지를 여쭤보고 싶습니다.
태국에는 수많은 인재들이 있다라는 거를 알고 있고, 뭐 예를 들어서 뭐 지금 K-팝에서 충분히 성공한 뭐 리사, 뱀뱀, 뭐 닉쿤 뭐 이런 분들만 봐도 태국에는 수많은 인재들이 있기 때문에 그 다음에 이제 태국에서 수많은 인재들을 찾았고 플랜비를 데리고 이제 전 세계적으로 T-팝을 가지고 나가는 게 이제 저희 목표이기 때문에
คือจริงๆแล้วเป็นคนไทยก็เก่งเยอะนะคะ ก็เช่นเป็นลิซ่าเบมเบมพี่ตูนอะไรต่างๆคำถามเมื่อกี้ที่ถามไปคือทำไมถึงเลือกมาเปิดตลาดที่เมืองไทยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็คือตอบมาว่าจริงๆแล้วคนไทยก็คนเก่งก็หลายคนอยู่นะคะก็เช่นเป็นลิซ่าเบมเบมพี่ตูนอะไรต่างๆ ก็คือว่าเราก็กำลังหาคนเก่งๆที่เมืองไทยเหมือนกัน แล้วก็เราก็เจอมาทั้งสองคนแล้ว ก็คือเป็น T-pop เป็นสำคัญมากด้วย ก็จะอนาคต T-pop ก็จะกำลังขึ้นด้วย ก็เลยเลือกมาที่เมืองไทยก่อนค่ะ เลือกน้องๆ5คนมาจากอะไรนะคะตัดสินใจในการคัดสรรนักร้องค่ะเลือกยังไงถึงได้มารวมตัวกันทั้ง3สัญชาติได้คะ 어떻게 5명이 세 국적이 다른 세 국적을 가지고 모이게 되었는지 그래서 여쭤보고 싶다고 합니다.
K-팝에는 이제 한국에는 다국적 멤버들이 많은 아이돌들이 있는데 이제 태국에는 보니까 다국적 멤버 아이돌이 많이 없는 것 같고 지금 아이돌 시장이 이제 태국에서 커지는 만큼 저희가 조금 선두주자로 조금 나서고 싶어가지고 이렇게 모이게 됐습니다.
คือจริงๆแล้ว K-pop นะคะเป็นต่างชาติก็มีเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าที่มาเป็น T-pop นะคะเป็นอาจจะเป็นหายากด้วย ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะเป็นนำหน้าเป็นที่ T-pop ที่เป็นไอดอลเป็นต่างชาติด้วยก็เลยตั้งใจจะมาเป็น5คนแล้วก็เป็น3สัญชาติด้วยนะคะ
ให้น้องๆฝากผลงาน จบสุดท้ายแล้วค่ะฝากผลงานอัลบั้มนี้และฝากเพลงค่ะ
마지막 질문이고요. 이제 이번에 활동 관련해가지고 뭐 할 말씀 있으신 건지 앨범 관련해가지고 할 말씀 있다고 하게 되면은 한 말씀 부탁드리도록 할게요.
멤버들이요?
네, 멤버들이요. 모든 분들한테.
ต้องอย่างนี้ลอยเป็นภาษาไทย
โอเค
เกอแล้วก็ภาษาเกาหลี
일단 이제 오늘 데뷔했으니까 이제 앞으로 보여줄 모습들이 많이 있을 거라 생각하고요. 더 다양한 모습 그리고 이제 더 좋은 곡으로 이제 여러분들께 들려드릴 수 있도록 더 열심히 노력하겠습니다.
คือวันนี้เป็นวันแรกแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าเป็นแค่วันเดียวนะคะ เราจะมีวันต่อไปด้วย คือเป็น member ของเรามีเสน่ห์หลากหลายด้วย แล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์เพลงของเราก็มีหลากหลายด้วย ก็คืออยากให้เราคอยดูอาจจะมีเรื่องที่สนุกสนานด้วยกันมีโอกาสหลายๆอย่างด้วยนะคะ
第三首，我们第一张专辑，然后我们就是发了三首完全不一样风格的歌曲，然后这三首歌里面有那种比较像哈利哈利就是比较炫酷的、比较帅的那种，然后像 Sunday to Monday 就是比较欢乐，然后比较欢快，然后特别适合谈恋爱、特别甜蜜的那种歌曲。像Overflow 的话，就是一首特别有点节奏感的，然后大家可以跟着律动一起动起来的一首歌曲。我们为什么在第一张专辑会发这三首完全风格不一样的歌曲呢？就是希望我们想让第一次认识我们的朋友们，然后去知道我们 Plan B 有很多的可能性。然后接下来的话，其实刚才有一个问题问的，就是说你怎么去定义 Plan B？其实我想说的是，我们 Plan B 不被定义，就是我们有无限的可能。
ในซิงเกิลอัลบั้มแรกของเราอะเราเลือกมา3เพลง คือหนึ่งเลยคือ HALLIGALLI เป็นเพลงที่แบบมีความเท่ มีความแบบ ดูแบบแมนๆเท่ๆ แล้วก็เพลงที่2เนี่ยคือ Sunday to Monday จะเป็นเพลงที่ดูโรแมนติก เป็นเรื่องของรักแรกพบ แล้วก็เพลงที่3เนี่ย Overflow เป็นเพลงที่ค่อนข้างสนุกสนานและทำให้ทุกคนสามารถเต้นตามไปได้ด้วย แล้วถามว่าทำไมเราถึงเลือกเพลงที่มันคนละสไตล์กันเลยในซิงเกิลแรกนี้ เพราะว่าเราอยากจะบอกว่า Plan B เนี่ยมันคือความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด เราจะเป็นแบบไหนก็ได้ เราเป็นสไตล์ไหนก็ได้ แล้วจริงๆก่อนหน้านี้มีหลายๆท่านอาจจะเคยถามว่าเราจะบอกได้ไหมว่า Plan B คืออะไร จริงๆ Plan B ก็คือความไม่มีข้อจำกัด เราไปได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับก็ อัลบั้มแรกของพวกเรานะครับก็คือ 1% The First Single Album นะครับก็มีทั้งหมด 3 เพลงนะครับ มีเพลง HALLIGALLI Sunday to Monday แล้วก็ Overflow นะครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับช่วยติดตามทั้ง 3 เพลงเลยครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับสามารถติดตามพวกเราได้ที่Instagram Facebook Twitter ครับแล้วก็ YouTube ที่ planb_ofc ครับแล้วก็อย่าลืมฟังเพลงพวกเราเยอะๆด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครั
เพลง Halligallii เพลง Overflow หรือเพลง Sunday to Monday อย่างที่เพื่อนๆได้บอกไปนะครับว่าเป็นเพลงที่มีสไตล์ที่หลากหลาย ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดเด่นที่จะสามารถตีตลาดคนที่ฟังเพลงในหลายรูปแบบครับผมก็อย่างที่บอกครับก็ฝากติดตามเพลงของพวกเราด้วยและที่สำคัญเราก็มีช่อง TikTok แล้วด้วยเหมือนกันครับก็ถ้าใครอยากดู challenge หรือคอนเทนต์ของพวกเราก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง
Plan B_OFC ครับ
ครับผมตามนี้ครับผม
<clears throat> 네, 오늘 저희 첫 번째 쇼케이스 1% 앨범 수록곡 총 3곡이고요. 할리갈리, Sunday to Monday, Overflow 전부 다 또 다른 매력으로 준비되어 있는 곡이니까 많은 관심 부탁드리고요.
ค่ะก็อยากจะบอกว่าเป็น showcase เป็นครั้งที่แบบวันแรกนะคะเป็นอัลบั้มของเราก็คือเป็นสามเพลง Halligallii Sunday to Monday แล้วก็
Overflow.
Overflow นะคะก็เป็นแขนงนะคะที่แตกต่างกันมากเลยนะคะแล้วก็
그리고 저희가 진행하고 있는 챌린지도 많이 많이 참여해 주시길 바라겠습니다.
เรากำลังทำเป็น challenge ด้วยนะคะช่วยติดตาม challenge ด้วยนะคะ
그리고 마지막으로
เราอยากจะบอกสุดท้ายว่า
저희 항 상 소리 없이 뒤에서 고생해 주시는 모든 스태프분들, 그리고 모든 H랜드 관계자 모든 분들, 대표님, 실장님, PD님, 연출팀까지 정말 그분들이 아니었으면 저희는 이렇게까지 못 왔을 것 같습니다. 정말 정말 감사합니다.
คืออยากจะบอกทุกคนก็คือรวม staff ด้วยนะคะก็ถ้าไม่มี staff ก็คือไม่มีงานนี้ด้วยถึงแม้น่าจะมองไม่เห็นด้วยแต่ว่าเป็นช่วยมาหลายๆอย่างก็คือครอบครัวของ X-Ray ด้วยเป็นประธานด้วยแล้วก็เป็นกรรมการด้วยแล้วก็หลายๆคนด้วยถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ก็อยากจะบอกขอบคุณและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณที่เป็นแฟนคลับด้วยนะคะ
ผมขอเป็นตัวแทน คนขอบคุณของฝั่ง member ไทยแล้วกันนะครับผมก็อย่างแรกเลยก็อยากขอบคุณ member ทุกๆคนนะครับ5คนที่ เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเราฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆกันมาด้วยกันนะครับผมแล้วเราก็เต็มที่กับมันมากๆทุกคนไม่มีใครแผ่วเลยครับผมแล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับ ที่คอยให้การ support พวกเรานะครับผมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากๆครับที่ให้การสนใจพวกเรานะครับผมแล้วก็ทำให้พวกเรามีเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับผม ขอบคุณทางครอบครัวขอบคุณ PD นิมครับที่สอนพวกเราแล้วก็เต็มที่กับพวกเรามากๆครับผมที่สำคัญที่สุดอยากขอบคุณบริษัท H-Land ครับที่ให้โอกาสพวกเรามาทำโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ครับขอบคุณครับ
네.
Official Plan B พวกเราขอบคุณครั
ขอบคุณคร บ
บ
<laughs>